ฮับบ่
อืม
ฮับบ่
นี่
<laughs> ไปสิปีนก้นเข่งขึ้นมาลูก ปีนปากว่าละวะ
ใช่อะ
เอ๊ะนี่เอาฮับ
ครับ
ฮับตกเส้นหน้าเจ้าของเยอะคึบอ้าบ่เข้าเข่งเจ้า ระวังแบ่ซน
ใช่
ใช่เอาไปให้ตัวตัวแม่มัดไป
อ้าเอาอีกว่า
ไป เอาไปให้ตัวแม่มัด แม่มัดแบ่แม่ผู้ ไปไปให้แม่มันเด้อ อ่าซุมนี่ปล่อยอยู่นี่ให้มันไปหากินใบอื่น
อืม
เลย อย่าเข้าใกล้ลูก เออ เก่งร้ายมากมานี่ มาหับไหม
ไม่
<laughs> หมุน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 
ไม่จะ
เลย
ครับครับ
ฮับฮับฮึบบ่ถึกจ้ำ
ใช่อะ
ใช่ <laughs> หาบ่เห็น เอาไหมบ่
เอาไว้
เอาไหม